สวัสดีครับ ผมน้าตั้มเบ็ดซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานอีกชุดครับกับเบ็ดหยกปลาช่อนงานตีดัดมือนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กสปริงเกรดพิเศษนะครับผมเป็นงานตรงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับตีขึ้นรูปด้วยมือเหมือนเดิมครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ สั่งซื้อสั่งจองเข้ามานะครับผมผมจนไม่สามารถรับจองคิวได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นงานตีมือแล้วก็ ใช้เวลานานนะครับกว่าจะตีได้แต่ละตัวนะครับผมต้องใช้ความประณีตความละเอียดนะครับเราเช็คความละเอียดทุกขั้นตอนนะครับทำให้เหมือนกับเราทำใช้เองนะครับเพื่อจะทำให้ลูกค้าได้มั่นใจกับ สินค้าที่ได้จากเราไปนะครับว่าวัดปลาติดแน่นอนการันตีได้นะครับผมใช้ดีแน่นอนนะครับผมบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้เวลาตีนานขนาดนั้นนะครับผมก็จะตอบ แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับผมผมอาจจะตีเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับแต่มันคือตัวแรกของลูกค้านะครับผม ซึ่งมันจะเป็นตัวแรกที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจและได้ใช้ตัวเบ็ดดีๆแล้วก็มั่นใจในสินค้าของเรานะครับแล้วก็จะเป็นตัวการันตีได้ว่าเขาจะกลับมาซื้อกับเราอีกครั้งนะครับผมนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่ผมใส่ใจจนทำให้ทุกวันนี้มีคนสนใจตัวเบ็ดของผมอย่าง มากมายจริงๆครับสามารถดูได้จากคอมเมนต์นี้ได้เลยครับผมสำหรับช่วงนี้ก็จะห่างหายจากการทำคลิปไปนิดนึงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลยต้องตีเบ็ดให้กับลูกค้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสนใจตัวเบ็ดก็สามารถทักทายสอบถามพูดคุยกันได้ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ